สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการวิธีการทอดปลา ให้กรอบๆไม่ให้ติดกระทะนี่ใส่แป้งกรอบไป ช้อนครึ่ง แล้วก็หมัก สูตรทำขายนะครับ ไม่ให้ติดกระทะคนให้เข้ากัน นี่ ปลานิล ตั้งน้ำมันให้ ร้อนๆเร่งไฟขึ้นหน่อย ให้น้ำมันลอยกระทะ แล้วค่อยเอาปลาลง นี่ใส่ไปเลย ใส่ปลา อันนี้ไม่มี ติดกระทะนะครับ สูตรนี้ไม่มีติดกระทะ นี่นะครับ ทอดไปเรื่อยๆไม่ต้องคนนะครับ ไม่ต้องไปคน แล้วเนื้อปลามันจะแตก ทอดไปเรื่อยๆครับสักสิบห้านาที ทอดไปเรื่อยๆนะครับ สักสิบห้านาทีค่อยกลับด้านนะครับ ปลาเนื้อปลาจะได้ออกมาสวยๆ ไม่ติดกระทะนะครับ นี่นะครับผ่านไปสักสิบนาทีปลาก็จะเริ่มเหลืองแล้วนะครับ เริ่มลอยตัวขึ้นมา นี่ ไม่ต้องไปคนนะครับ พอมันสุกแล้วก็จะลอยตัวขึ้นมา แล้วก็กลับด้านนะครับ มา กลับด้านมาเลย นี่เหลือง น่ากินเลยนะครับ นี่ ลอยขึ้นมาแล้ว อยากให้กรอบก็ทอดไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับสิบห้านาที ตักเลยเลยนะครับ นี่พร้อมรับประทาน ปิดไฟ เหลืองน่ารับประทานเลยนะครับ ปลานิลทอดกรอบ พักน้ำมัน พร้อมเสิร์ฟ
เลย เวลาจะเดินมาร้านนู้น ไม่เกี่ยวหรอก หาหมวก